วันเดททิพน้ำตกเหนยวสุวัดครับพี่น้องเบิ่งเบิงเบิงพี่น้องเบิ่งสวยงามความแต่มแกอสำหรับคนนานๆมาเย็นทีมันก็ทั้งสวยทั้งงามครับเหยวสุวัดอ่าใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเหนียวสุวัดเหยวสุวัดเลระหว่างการเดินทางลงมาเหนียวสุวัตครับ มีผีเสือ้อกลุ่มหนึ่งแต่เมื่อสักครู่มีพี่นักท่องเที่ยวเดินตัดมันหนีไปแล้วครับและแล้วก็มาถึงน้ำตกเหนวสุวัตรครับพี่น้องน้ำตกเหนวสุวัตที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะพอสมควรนะครับขณะนี้เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดน้บวันเดททิพับไปเช้าเย็นกับกอทอมอง น้ำตกเหวสุวัสดครับเ,เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องฮะน้ำตกตรงนี้จะมีผีเสื้อผีเสื้ออยู่เยอะพอสมควรนี่ก็จะเป็นทางลงน้ำตกข้อห้ามบินโดรนลงไปแค่200เมตรก็จะเป็นน้ำตกเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเข<ๆ>าบอกว่าตรงนี้เป็นทางลงน้ำตก เแนวสูตรนะครับน้ำลึกจุดนี้คือ5เมตรนะครับเออระดับความปลอดภัยโอ้ยสีแดงนะครับก็คือความปลอดภัยสีแดงไม่ใช่สีเขียวก็คืออันตรายเดีย๋ยวมันจะพาเดินลงไปนะครับผม ว่าน่าจะเป็นจุดนี้ครับไม่น่าจะมีทางเดินลงไปได้อีกไไอก็ถ้าเป็นอย่างนี้ตรงนี้บังถ้าไม่เอาต้นไม้ออกปีหน้าก็บักก็น่าจะเป็นจุดนี้น่าจะจุดสูงสุดแล้วไม่น่าจะเดินลงไปได้อีกหรือเปล่าสวัสดีครับ ทางเที่ยวฝรั่งมาเองครบอบครัวน่าจะเป็นจุดสุดท้ายเขาไหมเดี๋ยวผมจะตามพวกฝรั่งไปนะครับ <_ Concept> ถ้าไม่มีทางลงแวะดูไกลกว่านี้ก็จะกลับนะครับเพราะว่าจุดนี้มองเห็นน้ำตกโอ้มีทางลงครับเดี๋ยวผมจะลงไปฮะโอ้ มีรองเท้าสำหรับกันมันมีด้วยเหรอผมยังไม่เห็นตัวตัวเหลือบกลับเลยผมก็ลืมไปว่าต้องระวังตัวเหลือบเป็นมาสักพักก็เจอทางลงนะครับสำหรับน้ำตกสวัสด,ดีผมจะตามกลมุ่มฝรั่งกลุ่มนี้ไปนะครับว่าจะขนาดไหนโอ้มันลงไกลชันเลยครับพี่น้อง ไปไกปะะ่เมื่อไน่ะพอครับนึ่งพอปลอดพ<ข>อใ, <น S 1> ให้ก็ขอให้เบิ้งแค่นี้เป็นวะเป็นบ่คักทับเนวนรกหรือเนือนรลูกคักร้อนอีกออไปมาแล้วออเออเห็นแนล้วนกองหม่าก็มีมันคือิมใหญ่สับหนิ <c oughs> นี่ว่าเขาก่อนนะครับตัวเองเดี๋ยวก็ตายขากลับเดี๋ยวก็หอบเนี่ยนะ ผมนึกว่าสุดแค่ตรงเมื่อสักครู่นี้เกือบผมจะเดินกลับเหมือนกันนี่ครับอ่าระหว่างทางก็จะมีผีเสื้อให้ชมนะครับส,สวยๆนี่ครับจะมีนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปในกัน,นกเข้าออกเข้าออกเดี๋ยวจะให้ดูผีเสื้อ <c oughs> และแล้วก็จะเดินเข้าสู่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ <c oughs> อ่า <c oughs> ก็สวยรองจากเหวนรกนะครับเพราะความยิ่งใหญ่ไม่ใช่เนี่ยผมมาสามครั้งแล้วผมเพิ่งมาถึงน้ำตกเหวสุวัตด <c oughs> จะไปดูที่จุดไหนเอ่ยอดูสวยๆงามๆ อารามอารามตาโอ้ยมีปลาด้วยอ่ะันจะข้ามเถื่อนน้ำเย็นดีมากเลยมาร้อนๆโอ้มีปลาด้วยครับพี่น้องต้องนหนีจากชาวบ้านแล้วจะขอนั่งกินลมชมอยู่สักแปักนึงครับในได้มาแล้วอึ๊บ ไม่เขดไม่สายแจใจเอาใกล้ๆเลยน้ำตกเหนียวสุวัตรครับพี่น้องเหียวสุวัตเหนียวสุวัตแค่นี้ก็สายใ,ใจนักท่องเที่ยวเนื่องจากมันไม่ได้เด่นไกรนักท่องเที่ยวก็เข้าเยอะอยู่พอสมควร ทำตกเหวสุวัตเหวสุวัตเหวสุวัตรครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเจ็ดตกเหนวสุวัตรครับ Đối với nam vô hấp cái tên lòng phòng năm tục ก็ไปตามความแรงของน้ํา มาน้ำตกเหวสุวัสด์นี่สิ่งที่ทำตอนนี้พ่อแป๊ะพ่อแป้ครับพี่น้องอ้นักต่างชาติต่างชาติไม่รู้เขารู้ได้ยังไงนะว่าตรงนี้มีน้ําตกสวยนะเขาก็เข้ามาเที่ยว สงสัยเมื่อเช้าที่ผมไปน้ําตกเหนียวนอนแล้วมันสวยที่สุดนะครับของจุดนี้คนไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเช้าไปเช้าครับอันนี้มาสายสาย,สายหน่ยอยก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้ที่น้าตกเหนียวสวัสดครับ,ล,บลี่เบอร์ไล่เหนียวสวัสด์สวยงามบอ สวยงามครัดพี่น้องเหนียวสุวัดเหนียวสุวัตครับสวยงามไหมครับเหนียวสุวัดเหนียวสุวัตอ่ามีมีลุงกินน้ำด้วยนะครับต้องตรงเหนีวสวัต